ทริปนี้เป็นทริปฉบับรวมที่เราไปเยี่ยมลูกค้าที่ภาคใต้กันมานะคะทำงานด้วยเที่ยวด้วย และก็ไปส่งรถด้วย และก็ไปเยี่ยมลูกค้าด้วยค่ะ และเรามีแนะนำร้านอาหารด้วยนะคะ มาพบกับบรรยากาศน่ารักอันอบอุ่นของครอบครัวเราค่ะ AEY Auto Import ค่ะ ของเราลูกค้าคนสวยค่ะพี่ดาค่ะ นี่เลยเจ๋งปะล่ะมาเยี่ยมลูกค้า เอาผ่านมาฝากอ่ะหล่อจังเลยอ่ะ
คุณแม่รับขอบคุณมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พี่ไม่น่าเกิดการเลยคนอะไรล่ะหรอมีแฟนยัง
ไม่นานไม่นาน
บอกท่านผู้ชมกันรู้สึกยังไงคะพี่ลานีที่แบบว่าอยู่ๆก็รับรถไปแล้วแต่เอกก็ยังตามมาดูแลกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็คือตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะเนี่ยกับคุณเอ๋อะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเปิ้ลสวัสดีค่ะคุณแม่ นี่ห้างทองแม่พวงเพนนะคะ อันนี้คุณเปิ้ลค่ะ ขออนุญาตเอากล้องเข้ามาซูมหน้าสวยๆใกล้ๆหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาวภาคใต้ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวทริปนี้นะคะก็จะเป็นทริปที่เราจะไปส่งมอบรถนะคะ2คันนะคะ ทุกท่านแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับทริปนี้นี่เราไม่ได้ไปลงใต้เป็นครั้งแรกนะที่เราได้ลงใต้ในรอบกี่ปีคะ
น่าจะเกือบ2 ปีค่ะ
น่าจะ2ปีแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่สถานการณ์ของโควิดนะคะ วันนี้ก็จะบอกกับทุกท่านนะคะว่าเอ๋กลับมาเป็นทุกทิศทั่วไทยเอ๋และทีมงานดูแลทั่วถึงกันอีกแล้วค่ะนะคะ พี่บ่าวพี่สาวท่านใดนะคะ พี่น้องชาวภาคใต้ท่านใดที่สนใจรถอยู่นะทักกันเข้ามานะคะ ที่อยู่ทางภาคใต้นะคะ เราจะไปสุดกันที่จังหวัด
นครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็นครศรีธรรมราชคือส่งรถ1คันนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะมีไปประจวบต่อนะคะ แล้วก็ไปเยี่ยมลูกค้านะคะ ทุกท่านเลยนะคะคงได้ไม่ครบเนาะแล้วแต่ดูต้องดูเวลาด้วยอะค่ะว่าลูกค้าสะดวกเวลาตรงกันไหมนะคะ ก็จะไปตระเวนเยี่ยมนะคะ นี่เลยค่ะ เราอยู่ที่นครนะคะเมืองคอนที่รักค่ะ มาเยี่ยมลูกค้าค่ะ เจ้าของมัสแตงสีเขียวค่ะ ตามมาเลย ห้างทองแม่พวงเพนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเปิ้ลสวัสดีค่ะคุณแม่ นี่เลยนะคะ ห้างทองแม่พวงเพนนะคะ อันนี้คุณเปิ้ลค่ะ ขออนุญาตเอากล้องเข้ามาซูมหน้าสวยๆใกล้ๆหน่อยค่ะ เจ้าของร้านทองสวยมากคุณแม่ขาคุณแม่ก็สวย ก็อันนี้ก็ต้องพูดเลยนะคะว่าเป็นลูกค้าที่ใช้มัสแตงกับเรานั่นเองนะคะ ซื้อไปนานแล้วยังคะคุณเปิ้ล
ซื้อ 2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีแล้ววิ่งไปเท่าไหร่คะ
6,700 โล
โอ้ยก็อยู่แต่ร้านทองอะสิใช่ไหมคะใช้ดีไหมคะรถ
อยู่แต่ร้านไม่ได้ไปไหน ใช้ดีมากค่ะ
แล้วการบริการเป็นไงมั่ง
เยี่ยมเลยค่ะ
แล้ววันนี้รู้ว่าพี่เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
รู้ใช่ค่ะ
แล้วรู้ว่าพี่จะมาเยี่ยม
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
นัด รู้ตื่นเต้นคุณแม
ตื่นเต้
่
น
คุณแม่
ลูกค้าประทับใจ ลูกค้าประทับใจ ใช้รถที่บ้านลองได้เลย
เอาละค่ะนี่นะคะมีของมาฝากค่ะ เป็นโมเดลรถค่ะนะคะค่ะ มีของมาฝากด้วย และเดี๋ยวเราอุดหนุนทองกลับไปกันสักหน่อยนี่เลยเจ๋งปะล่ะมาเยี่ยมลูกค้า เอาอะไรมาฝากเดี๋ยวเอาอะไรมาฝากพี่ดา
วันนี้
เอาผ่านมาฝากอ่ะ
อันผัดมาฝาน
ใจถึงนะ
ใจถึง
เอารถมาให้1 คันเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ดาวเก็บไว้อย่างดีเลย
นี่ค่ะคันนี้ รถของพี่ดานะคะ รู้สึกยังไงบ้างพี่ดา
ค่ะพี่ดาวดีใจค่ะ
ดีใจนะ และคิดไหมว่าจะแวะมาเยี่ยมกัน
ดีใจ ไม่นึกเลยค่ะ
ค่ะนะคะ แล้วก็เห็นบอกว่ารถเนี่ยไม่สามารถที่คือเชื่อมต่อไม่เป็นใช่ไหมคะ
ใช่
ก็นี่เลยค่ะ วันนี้เราก็ให้
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ มาทำให้ลูกค้ากันถึงที่
ดีใจมาก
ก็รถใช้ดีไหมพี่ดาคะ
ใช้ดีค่ะ
การบริการเป็นไงบ้าง
พี่ดาชอบ บริการก็ดีค่ะ
ค่ะแล้วรู้สึกไงที่แบบว่าพอเอโทรมาแล้วพี่ดารู้สึกไง
ดีใจมาก พี่ดาดีใจมากเมื่อกี้พี่ดาขับ
<laughs>
CRV เล่นๆอยู่ก็ไปเปลี่ยนรถเลย
ไปเปลี่ยนรถเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่ราณี
ที่โรงเลื่อยกิติภูมิพาราวูดนะคะตำบลน้ำพิตำอำเภอน้ำพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะก็คือพี่ราณีเนี่ยออกรถกับเราไปตั้งแต่วันที่2 เดือน 9แล้ววันนี้เอกก็มานคร
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ได้มีการโทรหาว่าสะดวกว่างไหมจะแวะมาเยี่ยมนะคะ วันนี้ก็ถือว่ามาแวะเวียนนะคะ มาเยี่ยมรู้สึกยังไงคะพี่ราณีที่แบบว่าอยู่ๆก็รับรถไปแล้ว แต่เอกก็ยังตามมาดูแลกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็คือตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะเนี่ยกับ
<laughs>
คุณเอ๋อะค่ะแล้วก็คือประทับใจมากคือปกติก็คือชอบคุณเอ๋อยู่แล้วอะค่ะว่าเขาเป็นผู้หญิงเก่งแต่พอมาเจอตัวจริงนี่ยิ่งชอบใหญ่เลยอะค่ะประทับใจจริงๆค่ะตรงนี้
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วก็บริการเนี่ยคือถ้ามันจะซื้อรถหรือยังไง Alphard นี่ก็คือแนะนำให้คือ AEY AEY เลยนะคะ คือคำนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ต้องติดต่อที่เนี่ยค่ะ AEY ค่ะ เพราะดิฉันตรงนี้ที่ใช้แล้วประทับใจมากค่ะ
วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นทริปแรกนะคะ ที่เอเดินทางส่งมอบด้วยตัวเองนะคะ ที่ภาคใต้นะคะ ถือว่าในรอบ 2 ปีเลยตั้งแต่โควิดมานะคะสำหรับทริปนี้นะคะ
ครับ
เรานอกจากว่าจะมาส่งมอบรถคุณบอลแล้วนะคะ เอก็จะตามทยอยเยี่ยมลูกค้าที่ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ไม่ได้มาส่งเอง
ครับ
นะคะ ก็จะทยอยเข้าไปเยี่ยมติดตามมานานแค่ไหนแล้วนะคะ
ติดตามมาประมาณ2ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วนะคะจากช่องทางไหนคะเนี่ย
หลายทางมาก IG ด้วยเฟซบุ๊กด้วยครับแล้วก็ล่าสุดก็เป็น
อ่าฮะ
TikTok
โอ้ถ้า TikTok ก็จะเห็น
ครับผม
moment ความเป็นส่วนตัวพี่เยอะอยู่
ใช่ครับเป็นไลฟ์สไตล์ของพี่เอ๋ถูกต้อง
นะแม่ค้าติงตอง
<laughs>
<laughs> เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ติดตามกันมานะคะ แล้วก็วันนี้ตัดสินใจซื้อรถกับเรานะคะ ตรงปกไหมคะ
ตรงปกครับ
ค่ะ
มั่นใจไม่ผิดหวัง
มั่นใจไม่ผิดหวังนะคะ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
แล้วเวลาจองรถกับเราเนี่ยรวดเร็วไหมคะ
รวดเร็วค่ะ
ค่ะ แล้วการบริการของฝ่ายขายเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีมากเลยค่ะ พูดเพราะ พูดบริการดีค่ะ
ค่ะนะคะ แล้วก็เห็นบอกว่าได้รับคำแนะนำมาจากคุณเปิ้ลด้วยในเรื่องของการบริการก็เลยยิ่งมั่นใจมาก
ใช่ค่ะ
อืม
ขึ้น
ถูกต้องค่ะ
แนะนำ AEY เป็นภาษาใต้ให้หน่อยค่ะ
ครับ
เพื่อนๆชาวภาคใต้ให้แบบว่าเผื่อจะมาซื้อรถกับคุณ
ได้เลยครับ
อา
เอ๋สักคันหนึ่ง
ค่ะ
ได้เลยครับก็สวัสดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
คนใต้ครับ
พูดใต้
พูดใต้เลย
ชาวคนนครหรือว่าจะเป็นคนใต้แล้วก็อาจจะเป็นคนในประเทศไทยเลยทั้งหมดเลยนะครับก็
ใต้เตียน
AEY นะครับนึกถึงรถนำเข้าต้องนึกถึง AEY ครับบริการดีแล้วก็ตรงปกครับครับ
ตรงปกค่ะเยี่ยมมาก
ตรงปกเยี่ยมครับ
เยี่ยมครับ
ค่ะนี่เราก็มาพบลูกค้ามาเยี่ยมลูกค้าเราอีกคนหนึ่งแล้วนะคะพี่เกียร์นะคะ ที่ใช้รถเอาค่ะสีแดงที่ไหนคะเราอยู่ที่ไหนคะพี่เกียร์
ที่นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้ก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันถามนิดนึงค่ะพี่เกียร์ว่า เป็นยังไงบ้างคะรถเนี่ยใช้งานโอเคไหมมีปัญหาอะไรไหม
ดีมากครับนี่เพิ่งกลับจากทริปภูเก็ต
แล้วในเรื่องของการดูแลคะตอนนี้คือฝ่ายขายดูแลดีไหมคะพี่เกียร์
ดีครับ
ดีใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็รู้สึกยังไงคะวันนี้เรามาที่นครแล้วก็มาแวะเยี่ยมเยียนกัน
ยินดีครับ
ค่ะ
มาบ่อยๆครับ
มาบ่อยๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ข้อสำคัญนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลูกค้านะคะ ก็หลายท่านนะคะ ที่วันนี้เรานัดรวมตัวกันที่ร้านอาหารอะไรคะเนี่ย
กัปตันซีฟู้ดครับ
กัปตันซีฟู้ดนะคะ ก็นัดรวมกันเลยนะคะ ลูกค้าประมาณ4ท่านนะ4คันนะคะ นัดรวมกันมาทานอาหารที่นี่กันเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวใครอยากดูอาหารใต้มาตามชมกันนะอ้าวน้องเอิร์ธ
รับมอบเลยครับขอบคุณครับ
ป้าเอ๋มีอะไรมาฝาก
โมเดลรถคันนี้
แต่โมเดลรถชอบไหมลูกน้องเอิร์ธคันนี้
นอนสบายไหมคะนอนสบาย
ชอบเพราะนอนสบายนั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ ในที่สุดนะคะ เราก็ได้มาริมรสอาหารใต้กันแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณแม่
กัปตันซีฟู้ดค่ะ
กับตันซีฟู้ดนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะน่ากินมากนะคะแถมก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นผัดวุ้นเส้นปูเนาะปลานะคะ แล้วก็อาหารกำลังตามมาอยู่นะคะ อันนี้โป๊ะแตกค่ะ
ค่ะอันนี้นำเสนอนะคะ
อะไรอะแม่
ตำหอยแครงค่ะ
ว้า วน่ากินจังแต่ก่อนอื่นนะคะ
ตำหอยแครง
พูดเลยนะคะว่ามื้อนี้นะคะ เราโชคดีคุณทิพย์ทั่วไทยเอ๋และทีมงานกินฟรีทั่วถึง <laughs> คุณแม่พามาเลี้ยง <laughs> นี่เลยค่ะลูกค้าของเราแล้วก็ตรงนี้ด้วย
ค่ะ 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 ถูกต้องค่ะ ค่ะ ตัวนี้ด้วยยกมือหน่อยค่ะลูกค้า
โอ้ยเลิศอ่ะ นี่เลยไม่ได้กินรสนี้2 ปีแล้ว มันแซ่บมากเลยอะแกงเหลืองอะ นี่เลยค่ะ
ร้อยแรงร้อยแรงครับ
ร้อยแรง ร่อยจังปู้ หอย อร่อยมากน่ารสหวานของหอย แล้วก็มันใส่อะไรอ่ะเป็นส้มตำเนี่ยเหรอ
ใช่ครับมันเป็นน้ำยำครับพี่เอ๋
ผมเป็นน้ำยำใส่ปลาร้าอุ้ยเลิศเลิศเลิศปลาร้านะเอ้ยดื่มน้ำ โป๊ะแตก ชิม โป๊ะแตกที่นี่อร่อยนะ รสชาติเข้มข้นเปรี้ยวเค็มแล้วก็ได้กลิ่นใบกะเพรา ต้องสั่ง จิ๊บเป็นยังไงบ้างรสชาติไหนสัมภาษณ์คุณจิ๊บจิ๊บ
อร่อย อร่อยทุกอย่าง
เส้นก็แบบ ไม่เละอ่ะเส้นแบบกำลังดีอ่ะผักกำลังดีอ่ะแล้วเนี่ยเนื้อปู ตัว อุ้ยจานนี้นะคะ ต้มกะทิค่ะ ต้มกะทิใส่กุ้งนะคะ แล้วก็ใส่ยอดมะพร้าวจ้า และอันนี้นะคะถ้ามานะอย่าพลาดนะคะ หลนปูไข่จุกมากนี่ หลนไข่ปู ว้าว ว้าว เค็มๆก็มีรสชาติของเนื้อปูแล้วไข่แน่นจุกๆเลยอ่ะเข้ากันมากก็มีเครื่องเคียง ดูดิ กลับไปกลับมา
ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้วยายว่า
เสร็จแล้ว โอเค
อันไหนลองชิมสิ ลองชิม ไม่กินมันอิ่มแล้วแม่
สีฟ้า มันเป็นตัวอะไร มันไม่หยุดมันไม่หยุด หมุนไปอีก สิ่งที่คิดคืออีกแบบหนึ่ง แล้วใครจะกินล่ะทีเนี้ย นี่เลยค่ะ มื้อนี้นะคะที่ชุมพรนะคะ ตอนนี้นี่เราอยู่ที่ร้านไหนคะ
ครัวหนังลุงค่ะ
ครัวหนังรุงนะคะ บอกเลยนะคะว่าชอบมากๆอาหารใต้นะคะ อาหารใต้เป็นอะไรที่ไล่ถึงผู้นี่ถึงจริงๆนะคะไตปลาค่ะ แล้วก็สตออะไรนะสตอน้ำพริกแมงดา
น้ำพริกแมงดาสตอเผา
น้ำพริกแมง ดูใกล้ๆเลยนะคะ แล้วก็แกงเห็ดอะไรนะเห็ดอะไรนะแกงเห็ดอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แล้วก็แน่นอน ผักเหลียงนะคะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาแล้วก็ปลาดุกล้า ปลาดุกมันล้ามันเหนื่อยและแน่นอนที่สุดนะคะผักสดๆเดี๋ยวมีอีกนะเรามีเมนูอีกที่กำลังตามมาขออนุญาตเทลชวนชิมอร่อยทุกทางพุงกางไปกับเอ๋กันค่ะนะคะร้านนี้ลองดูเจ๊ อร่อย แค่หน้าตาก็ให้ผ่านแล้วว่ามันถึงจริงนะกินแล้วมันถึงใต้จริง อะไรมา
อ๋อแกงส้มปลาอะไรนะคะปลาหมอเหรอ
แกงต้มปลาหมอ
ใส่เม็ดเผาคัน
ใส่เม็ดเขาคัน เม็ดเขาคันเม็ดเขานะคันแต่เม็ดเราไม่คันนะคะ <laughs> ใส่หยวกกล้วยด้วย ร้อน
ร้อน
เปรี้ยวๆแบบเครื่องแกงนี่แบบถึงเลยอ่ะ
ตักเลย
มันกินแล้วมันก็เปรี้ยวๆเข้ากันดีนะกับแกงส้มสตอเผากับ น้ำพริกแมงดาพริกเผา น้ำพริกแมงดาดูใกล้ๆเนี่ย กลิ่นสตอทั้งกลิ่นแมงดา ผัดไปเนี่ย โอ้โหมันเลิศมากเลยอ่ะอร่อยอ่ะหอมอ่ะแล้วสตอใต้อ่ะ มันอร่อยกว่าสตอกรุงเทพอ่ะดู กินทั้งมือน่ะ
ไก่ต้ม ขมิ้นค่ะ
อ๋ออันนี้แกงเห็ดแครงเห็ดแครงนี่เขาบอกว่ามันเป็นเห็ดสงสัยนะ <laughs> รู้ป่ะ มันเป็นเห็ดเคลือบแคลง <laughs> เห็ดสงสัย
มุกไปหาพาเครียด
มันก็คือปลาดุกที่ เหนื่อยแล้ว มันก็เลยอ่อนล้านะคะ <laughs> เขาต้องบีบมะนาวอะไรปะ
ใช่ค่ะ
ต้องบีบก็อร่อยแล้วว่า เหมือนปลาเค็มอ่ะแต่เป็นปลาดุกที่เอาไปทำล้า อร่อยอร่อยแนะนำนะคะใครมาชุมพรร้านนี้เลยค่ะ
ครัวหนังลุง
ครัวหนังลุง search Google เลยจ้ะ Enjoy eating แล้วค่ะ แนะนำอร่อยทุกทางพุงกางไปกับเอค่ะ อาหารใต้อร่อยค่ะเดี๋ยวเอาไปทำกินที่กรุงเทพ พริกแกง ไม่พลาดนะคะมาใต้นะคะเดินตลาดดูของแบบของพื้นเมืองเอากลับนะคะนี่เม็ดเขาคันค่ะใช่ไหมเขาเรียกเม็ดเขาคันใช่ไหม
ใช่ ใช่จ้ะ
ข้าไปทำอะไรคะ
เอาไปต้มแกงอะไรก็ได้แกงส้มก็อร่อย
อ๋อแกงส้มนะคะแล้วอันนี้อะไรนะ
แล้วต้นสาคูต้นกกไงต้นกก
ต้นกกข้าไปทำอะไรนะคะ
แกงส้ม
แล้วใส่เม็ดเขาคันได้ไหม
ไม่ได้คนละอย่างกัน
มันก็แกงรวมกันได้
ได้ไหมแล้ว ได้เหรอ
อ๋อ
แกงรวมกันได้น้อง
โอเคงั้นเดี๋ยวคอยดูแกงส้มเม็ดเขาคันใส่อะไรนะ
ต้นกกต้นทูบ
ต้นกกนะคะ เม็ดเขาคัน